ต่อไป ลิมิตของ exponential และ logarithm ทบทวนนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าไอตัวลิมิตตัวนี้ถ้าเรามองเนี่ยมันอยู่ในรูปของ 1กำลัง infinity ถ้าเราแทนไปเนาะนะปรากฏว่าลิมิตตัวนี้มันลู่เข้าสู่จำนวนอัตยะตัวหนึ่ง ซึ่งมันจะมีบทพิสูจน์แต่ว่าในที่นี้เราไม่เน้นเนาะในจำนวนอัตยะตัวนี้เขียนแทนด้วยตัว e นะซึ่งเราพบว่าไอ้ค่าลิมิตตัวนี้มีค่าประมาณ 2.718 เราเรียกว่าจำนวนธรรมชาตินะซึ่งเป็นจำนวนอัตยะ ตัวนิยาม e เนี่ยนะนอกจากการจะนิยามด้วยพื้นที่ใต้เส้นโค้ง y เท่ากับ1ส่วน x เมื่อ x มีค่าตั้งแต่0ถึง1แล้วเนี่ยนะไอ้ตัวนี้พื้นที่ตรงนี้เนาะเท่ากับ e แล้วมันยังสามารถนิยามอยู่ในรูปของลิมิตได้ก็คือมีค่าเท่ากับลิมิตของ1บวก x นะกำลัง1ส่วน x เมื่อ x เข้าสู่0อีกด้วยโอเคไหมครับตัวนิยามของ exponential ที่เราเคยเรียนมาว่ามันคือจำนวนธรรมชาติ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าความหมายมันคืออะไรนะครับไอ้ตัวเนี้ยตัว e กำลัง x เนี่ยก็เรียกว่า exponential ฐานธรรมชาติ ตัว inverse ของไอ้ตัวนี้เราก็เขียนมันด้วย ln x ซึ่งความหมายของมันก็คือ log x ฐาน e นะครับเพราะฉะนั้นถ้า y เท่ากับ log x ฐาน e เนี่ยความหมายของมันก็คือนะครับ e กำลัง y เท่ากับ x นั่นเองโอเคนะ อันนี้คือความหมายของ exponential แล้วก็ logarithm อันนี้เราอาจจะต้องกลับไปทบทวนความรู้ม.ปลายสักนิดหนึ่งนะตอนม.5 นะครับ อันนี้ก็เป็นสมบัติที่ผม list มาให้คือถ้า a เป็นจำนวนจริงบวกนะ a มากกว่า0เนี่ยเนาะนะ a กำลัง0มีค่าเท่ากับ1ใช่ป่ะa กำลัง1มีค่าเท่ากับ a a กำลัง x บวก y เท่ากับ a กำลัง x คูณ a กำลัง y หรือพูดง่ายๆว่าเลขยกกำลังฐานเดียวกันคูณกันเอาเลขยกกำลังมาบวกกัน แต่ถ้าเลขยกกำลังฐานเดียวกันเนี่ยหารกันเอาเลขยกกำลังมาลบกัน ถ้าเลขยกกำลังซ้อนกันเอากำลังมาคูณกัน เนื่องจากว่า log กับ expo เป็น inverse ซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นถ้า log เจอ expo ฐานเดียวกันมันก็จะหลุดเหลือ x อันนี้อาศัยความเป็น inverse เช่นเดียวกัน expo กำลังด้วย log ฐานเดียวกันก็จะหลุดเหลือ x อันนี้เรียกว่าสมบัติของความเป็น inverse นะเพราะฉะนั้น a กำลัง x นะครับถ้าเขียนรูปของ exponential ฐานธรรมชาตินะครับก็คือ e กำลัง x ln a จริงๆแล้วก็ใช้นิยามของ x x เนี่ยเป็นเลขยกกำลังเพิ่มข้างบน ก็จะกลายเป็น e กำลัง ln a กำลัง x e กำลัง x ln a เนี่ยเอา x ขึ้นไปนะครับเข้าไปใน log ก็จะกลายเป็น e กำลัง log a กำลัง x แต่อันนี้เป็น invert ก็จะหลุดเหลือ ax เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่า a กำลัง x เท่ากับ e กำลัง x ln a เป็นการเปลี่ยนฐานจากฐานทั่วๆไปให้เป็นฐานธรรมชาติเช่นเดียวกันพหุนาม x กำลัง n เป็นฟังก์ชันพหุนามใช่ป่ะเราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของอะไรได้ นะครับเขียนให้อยู่รูปของ exponential ฐานธรรมชาติได้ มันก็คือ e กำลัง n log x ทำนองเดียวกันถ้าเรามี log 2ตัวบวกกันฐานเดียวกัน เราก็เอามาคูณกันนั่นเอง log ผลคูณเท่ากับผลบวกของ log นะ log ของผลคูณ อันนี้เรียกว่าผลคูณนะเท่ากับผลบวกของ log log ของผลหารเท่ากับผลต่างของ log log ของ x กำลัง n อันนี้เมื่อกี้อาจใช้ไปแล้วเราสามารถเขียนให้อยู่รูปของ x กำลัง 1 ได้ก็ตบ n ลงมาข้างหน้า นะเป็นการลดกำลัง นะครับอันนี้เป็นสมบัติที่สำคัญมากเลยนะเดี๋ยวพอต่อไปเนี่ยเวลาเราเรียนเรื่อง diff นะครับหรือว่าหาอนุพันธ์ในฟังก์ชันรูปซับซ้อนเนี่ย เราสามารถใช้สมบัติของ log มาช่วยได้ อันนี้ก็เป็น log ของx ฐาน a กำลัง n เนาะ นะครับก็เอา n ออกมาก็กลายเป็นเศษ1ส่วน n ข้างนอก ก็เป็น log x ฐาน a อันนี้เป็นสูตรนะสมบัติของ log ที่เราเคยเรียนมาแล้วทั้งนั้นเนาะ การสลับฐานระหว่าง x กับ a นะอย่าลืมว่า x ต้องมากกว่า0นะถึงจะสลับได้นะตัวนี้ อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนฐาน นะครับ อันนี้ไม่ยากเนาะต่อไป สมบัติของลิมิตที่สำคัญนะครับ ถ้าเราพูดถึงลิมิตของไอตัวฟังก์ชัน exponential กับ log มี keyword ง่ายๆ ก็คือลิมิตสามารถกระจายภายใต้ นะกระจายเข้าไปในฟังก์ชัน exponential กับ log ได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าเราขยายให้เป็น general ก็คือขยายให้มันมีความเป็นทั่วไปมากขึ้น นะครับ ถ้าเราพูดถึงลิมิตของ x เข้าสู่ a ของ e กำลังฟังก์ชัน fx เลย นะเราสามารถกระจายลิมิตเข้าไปใน exponential ได้นั่นเอง ก็จะเท่ากับ e กำลังลิมิตใช่ไหมครับ x เข้าสู่ a ของ fx เหมือนกันนะครับลิมิตสามารถกระจายเข้าไปใน log ได้ เพราะลิมิตของ log x นะครับ เรากระจายลิมิตเข้าไปก็กลายเป็นลิมิตของ a ก็เป็น ln a เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าเราทำให้เป็นรูปทั่วไปนะครับก็คือลิมิตของ x เข้าสู่ a ของ log ของ fx เราก็เสมือนว่าเรากระจายลิมิตเข้าไปใน log ได้ก็เป็น log ของลิมิตนะครับของอะไรนั่นเองของ fx นั่นเอง พูดง่ายๆ พูดเป็นภาษาชาวบ้านชาวบ้านง่ายๆเนาะลิมิตสามารถกระจายเข้าไปใน exponential และ log ได้นะครับก็คือลิมิตของ expo เท่ากับ expo ของลิมิตลิมิตของ log เท่ากับ log ของลิมิตนั่นเอง นะครับโอเคนะ ต่อไปเดี๋ยวดูตัวอย่างง่ายๆนะจริงๆเราใช้หลักการแทนค่าก็ได้นะครับเราแทนค่าเข้าไปเลยก็ได้หรือว่าถ้าเราเขียนให้ดี นะเขียนให้ดีใช่ไหมเราก็เท่ากับ log แล้วก็ limit take limit เข้าไปใน log ใช่ไหม ของ 4x กำลัง2ลบ 5x บวกกับ 6 เขียนแสดงรายละเอียดใช่ไหมครับหลังจากนั้นเราค่อยแทนค่านะครับเอา0แทนเข้าไป นะครับก็กลายเป็น ข้างในเนาะก็จะกลายเป็น log ของอะไรครับ 6 ใช่ป่ะ log ของ 6 ก็จบ อันนี้ไม่มีอะไรเลยเจ็ดเนาะต่อไปตัวนี้เหมือนกันลิมิตของ exponential เราสามารถกระจายลิมิตเข้าไปใน exponential ได้ มันก็กลายเป็น 7 ลิมิตของใครครับ x เข้าสู่ 1 ของไอตัว 3x กำลัง2ลบกับ 2x บวก9นี้เราก็หาค่าลิมิตของพหุนามธรรมดาเลยใช่ไหมครับก็แทนลงไปนะครับก็กลายเป็น 7กำลัง 3 ลบกับ 2 บวกกับ 9 นะครับ ก็กลายเป็น 10 เนาะ7กำลัง 10 อันนี้นิสาคิดเลขทีเนาะนะครับ ตัวนี้ล่ะ จริงๆ แอบลองแทน0เข้าไปก่อนก็ได้ใช่ไหมครับ0นะครับ เอา0ไปแทนที่รากที่เฮ้ยรากที่0รากที่0ของไอ้ตัวนี้ใช่ป่ะเฮ้ยมันดูยากเนาะรากที่0มันไม่นิยามใช่ป่ะถ้าแทนไปก็มีปัญหาแน่นอน เพราะฉะนั้นอาจจะต้องจัดรูปนิดหนึ่งก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยมันรากที่ x ใช่ไหมครับเราโน้ตเอาไว้ตรงไหนก็ได้ ว่าถ้าเรามีรากที่ n ของ a เนี่ยมันก็คือ a กำลัง1ส่วน n ใช่ไหมครับแล้วถ้าเรามี a กำลัง m และกำลัง n อีกครั้งหนึ่ง เราก็เอากำลังมาคูณกัน เพราะฉะนั้นตัวแรกเนี่ยเราลองจัดรูปนิดหนึ่ง มันก็คือ 2กำลัง sin x กำลัง1ส่วน x ใช่ไหมครับ เพราะว่ารากที่ x ก็คือกำลัง1ส่วน x ก็เท่ากับ 2กำลัง sin x ส่วนด้วย x ถูกไหมทันเนาะเพราะฉะนั้นตัวแรกเนี่ยคือ 2กำลัง sin x ส่วน x ตัวที่ 2 ก็ 3 e กำลัง x กำลัง2ส่วน x บวก 1 อันนี้ก็ไม่ยากอะไรทีนี้เราก็กระจายลิมิตภายใต้การบวก ถ้าเราจะเขียนแสดง detail นะครับ กระจายลิมิตภายใต้การบวกเลยเนาะแล้วก็กระจายเข้าไปใน exponential เลยก็กลายเป็น 2กำลังลิมิตของ x เข้าสู่ 0 ของ sin x หารด้วย x บวกกับ 3 e กำลังนะครับลิมิตของ x เข้าสู่ 0นะครับของ x กำลัง2ส่วน x บวก 1 โอเค ตัวนี้ง่ายมากนะครับเราเพิ่งเรียนมา ตัวนี้เข้าสู่ 1 ก็กลายเป็นตัวแรกก็ได้ 2กำลัง 1ถูกไหมครับ ลิมิตของ sin x ส่วน x เท่ากับ 1 อันนี้จำได้เนาะ เมื่อ x เข้าสู่ 0 นะจะ0ซ้าย0ขวานะเข้าเท่ากับ 1 หมดนะครับ บวกกับตัวที่ 2 ก็คือ 3 e กำลังอะไรครับ อันนี้เอา 0 ไปแทนก็ได้ 0 ส่วน 1 ก็คือ 0 ก็เป็น e กำลัง 0 เพราะว่า e กำลัง 0 มันก็คือ 1 ใช่ไหมครับ มันก็เลยกลายเป็น 3 3บวก2ก็เท่ากับ 5 เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ตอบได้นะครับไม่ยาก อันนี้ก็คือลิมิตของตัว exponential นะครับกับ logarithm ก็จำง่ายๆว่าลิมิตสามารถกระจายเข้าไปใน เอาเข้าไปใน log ได้ เอาเข้าไปใน exponential ได้นะครับโอเค อันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดนะครับ เดี๋ยวค่อยลองทำดู